มาแล้ว ตลาดนัดวันศุกร์ กระทรวงสาธารณสุข วันนี้เริ่มด้วยหมอนทองป่าละอู ขีดละเจ็ดสิบบาทค่ะ ขีดละเจ็ดสิบบาท ดูท่าจะยังแบบเนื้อกรอบ กรอบนอกนุ่มในแน่นอน ส้มส้ม วันนี้ส้มลูกเล็ก อะโวคาโด ซื้อไปคราวที่แล้วก็กินไม่ได้เรื่อง องุ่นดำแม่มด โลละร้อยห้าสิบ องุ่นไซมัสคัส โลละสองร้อยยี่สิบ สาลี่น้ำผึ้ง ห้าลูกร้อย แอปเปิ้ล เอนวี่ เจ็ดลูกร้อย ต่อด้วยทุเรียน ต่อด้วยมังคุด ก็ยังไม่มีอยู่ดี หามะม่วงแก้วขมิ้น ตอนนี้ไม่มี แคนตาลูปสงสัยต้องซื้อเขากินละมั้ง นี่ จองลูกนี้ไว้ สาบอกว่าจองลูกนี้ไว้ พอพลิกกลับมาเป็นแบบนี้ ไม่ใช่แคนตาลูป เป็นแตงทิเบต มีแต่หมอนทองอะ โลละร้อยหกสิบ ฝั่งนู้นก็ชะนี ก้านยาวไม่มีเหรอจ๊ะวันนี้ ไม่มี มีพวงมณีโลละร้อยห้าสิบ ชะนีก็ร้อยห้าสิบ พุทราจีน ครึ่งกิโลกล่องละแปดสิบบาท เมื่อวานนี้ที่เรากิน ไอ้ลูกกลมๆไม่มีแล้วเหรอ
อันนี้อร่อยพี่ชิมไหมอร่อย
เหรอ โอ้โห เมื่อวานกินลูกกลมๆหวานมากเลยอ่ะ มันก็กินได้เลยนะ
เนื้อจะฟูดีค่ะพี่
อันนี้เนื้อสุเนื้อฟูๆกว่า อืม
กล่องเอาไปร้อย
แตงทิเบต อันนี้สวยมากเลย โลละเจ็ดสิบ ลูกหนึ่งอาจจะประมาณ ลูกหนึ่งสามโลได้ไหมเนี่ย
ประมาณค่ะประมาณสองร้อยร้อยแปดสิบสองร้อยประมาณ
เนาะ อืมอืมอืม ส้มโชกุนภูเรือเจ็ดสิบห้าบาท โอ้โห ส้มไต้หวันตอนนี้เก้าสิบบาทละ นี่เจอแล้วของไทยๆ แตงไทย แตงไทยเราต้องเลือกลูกแบบนี้ โลละสามสิบ อันนี้คือกินได้เลยใช่ไหม หนู หนูเอาลูกเนี้ย เกือบโล หนูยังไม่หิ้วนะ ใส่ถุงไว้ให้หนูก่อน เดี๋ยวหนูมารับ ฟูจิญี่ปุ่น หวานกรอบ หนึ่งร้อยบาท อันนี้ก็ผลไม้ของฝรั่ง มีลูกพีช ลูกแพร แอปเปิลของเอนวี่ นี่ อันนี้เจอแล้ว พุทราจีนช็อกโกแลต หวานมาก วันก่อนเฮียซื้อ สองร้อยยี่สิบ สองร้อยห้าสิบ อ่ะ วันนี้แค่สองร้อยเอง โอเค เดี๋ยวบอกให้เฮียมานี่ แล้วก็ องุ่นสายหมัก พวกนี้ไม่ค่อยชอบ เปลือกมันหนา เนื้อเยลลี่ ตัวละห้าสิบ นี่ก็อินทผลัม
ทำสวยมากเลยครับเปลือกบางๆครับ
ส้มอืม ส้มไต้หวันไปถึงแปดสิบห้าแล้ว
แต่สวยหวานนะ
เดี๋ยวลูกเบลเลอร์เลยเนาะ
ใช่หวานเจี๊ยบเลยพี่
โลนึงได้ประมาณกี่ลูกเอ่ย
ประมาณสี่ลูกครับ
สี่ลูกโล
ต้มสวยแข็งแรงตอนนี้ขึ้นมาห้าบาท ต้มสวยครับแม่เชิญครับ
ถ้าอย่างเงี้ย หายากนะแบบผิวอย่างเงี้ย
โอ้โหนี่ตัวตัวนี้เป็นจะเป็นตัวพรีเมียมเลยครับเชิญครับแม่
สอง สาม สามลูกแล้ว
เอาไปไหว้กันครับเทศกาลวันพระใหญ่
ไหว้ตัวเองนี่แหละ <laughs> บูชาตัวเองนี่แหละ สี่
สวยมากนะ ตัวนี้จะแพงตัวที่แล้วหน่อย
ต้องบูชาท้องเรา กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
สวยหวาน
อุ้ยโทษนะ
เนื้อนิ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ไงแม่เนี่ย
ฮะ ไม่จะเลือกหาแบบผิวเนียนๆไง
นี่ไงไม่เนียนเหรอเนี่ย
เดี๋ยวนะ ขอเลือก
เต็มเป๊ะเลยเรียกเลยครับ อ๋อดูก่อนครับถุงละร้อยทุกอย่างเลยจ้า
โอเค อ่ะ ช่างไว้นะ เดี๋ยวเรามารับ
ครับผม ยังไม่จ่ายนะครับเดี๋ยว
จ้า นี่ชมพู่อะไรเอ่ย มันคล้ายๆกับไอ้ ชมพู่ของ เขาเรียกอะไรนะที่ของเพชรบุรีอ่ะ อันนี้ชมพู่อะไรจ๊ะ
อ่าพันไข่นานครับไข่นาน
ฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> แต่อยากชิมอ่ะเดี๋ยวเอาชมพู่นี้ด้วย โอเค เดี๋ยวเลือก โลละเจ็ดสิบ
หกสิบบาทครับ
โลละเจ็ดสิบ
ห้าสิบเก้าบาท ได้ได้
เอาเอา
โลครึ่งเก้าสิบครับ
นานๆจะมีมาให้กินซื้อสักโลหนึ่ง อ่ะ
หกสิบห้าบาท
หกสิบห้าใส่ถุงเลยเดี๋ยวมาเก็บนะเดี๋ยวมาเอา ฝรั่งเราไม่หยิบส่วนมากเฮียจะเป็นคนซื้อ